อัปเดตสถานการณ์ทางลงแฟนไหมเนาะ นี่จะเป็นรถ แม่ประชาชน ทางลมน้ำจะท่วมเมื่อเราทางลมน้ำจะท่วมเนาะ เนาะ ทางลมน้ำจะท่วมเมื่อแล้ว แต่ว่าฝนตกอีกประมาณ สองสามมื้อแม่นท่วมเมื่อแท้ๆทางลงแฟนไหมเดี๋ยวนี้ก็ท่วมเมื่อแล้วเนาะ เดี๋ยวจะ อัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่ง เดี๋ยวกำลังนี้ลงไป ตัวนี้จะเป็นเฮือนพ่อแม่ประชาชน ท่วมเมดนองอ่ะ อันนี้ทางลงแฟนไหม ท่วมเมด สามแยกลงแฟนไหมเนาะท่วมเมด บ่เหลือแล้ว ไม่เหลือ ท่วมหมด
过不去了，过不去了，太深了，已经已经没。
ทางลงแฟนไหมแล้วทางไป บ้านทงใจใต้บนขัวเนาะ นี่ทางไปแฟนไหมเนาะ ท่วมหมด อัปเดตสถานการณ์ สี่แยกตลาดกลางคืนเนาะ น้ำท่วม หมดเลย น้ำหมดเนาะ ท่วมหมด สี่แยกตลาดกลางคืนระหว่างหาห้องการว่าการเนาะ ซอยนี่จะท่วมหมดบ่ว่าแต่ซอยใดเนาะซอย อ่าโรงเรียนเทศบาลก็ท่วมหมด บ่ว่าแต่ซอยใดก็ท่วมหมด